สวัสดีค่ะ พบกับแตงพีแตง Woodshop นะคะ วันนี้เรามีงานมาให้ดูนะคะ ตัวนี้จะเป็นแผ่นไม้ น่าจะเป็นชั้นสำหรับการวางของ ตัวนี้จะเป็นไม้ยางนานะคะ เป็นไม้แผ่นเดียวกันนะ แต่ว่าธรรมชาติของไม้มันแม้แต่แผ่นเดียวกันอะความแตกต่างของตัวเนื้อไม้เองอะมันก็ไม่เหมือนกัน อันนี้คือไม้แผ่นเดียวกันเลยนะคะ ก็จะเรียกได้ว่ามันเป็นธรรมชาติของงานไม้อะเนาะ เพราะสิ่งพวกนี้คือธรรมชาติสร้างขึ้น ตัวนี้ก็เป็นขนาดหน้า 7 นิ้วนะคะ ความยาว 2 ฟุต ประมาณ 60 เซน ก็ใครชอบงานลักษณะอย่างนี้ ชอบในเรื่องของความเป็นธรรมชาติของเนื้อไม้ ก็ทักได้นะคะ คือเราก็รับทำตามขนาดอยู่แล้ว ตัวนี้ก็จะมีรอยตะปูหน่อย เพราะว่าเป็นไม้เก่า ทีนี้เราโป๊ มีคนถามว่า โป๊แล้วมันดำเวลาแห้ง มันก็บางทีเราอาจจะ น่าจะบางทีคือเหมือนเราใช้ตัวโป๊เนี่ย ใช้ฝุ่นโป๊สีค่อนข้างเข้ม อย่างเช่นสีแดงอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็อาจจะใช้เสร็จไม่ได้มีการปิด แล้วก็มาใช้ต่ออันนั้นอะก็อาจจะทำให้สีดำได้ แต่ตัวนี้ก็ใช้ฝุ่นแดงเหมือนกันนะคะ แต่ว่าคือเราจะทำใหม่แล้วก็ใช้เลย คือใช้ไม่หมดก็คือทิ้งเลย ฉะนั้นก็คือเวลาใช้เนี่ย จะผสมให้มันเพียงพอกับการใช้งาน คือผสมน้อยกว่าไม่เป็นไร เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราขาดเหลือนิดหน่อยเราผสมเพิ่มได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดผสมมากไปก็ใช้หมด คือบางคนเขาจะแบบเหมือนกับใช้เสร็จปุ๊บ ก็คือแบบทิ้งไว้ ก็คือจะมันทิ้งไว้ได้ หมายถึงว่าถ้าเกิดเขาใช้งานเสร็จเนี่ยเขาปิด เขาใส่ถุงพลาสติกหรือว่าอะไรมันก็สามารถใช้งานต่อได้ แต่ว่าเมื่อเวลาเราโป๊เสร็จเนี่ย มันอาจจะทำให้ตัวสีของตัวโป๊เนี่ยมันเป็นสีดำได้ตัวนี้ก็จะเป็นงานสีด้านนะคะ เป็นงานสีย้อมไม้สีด้าน แต่ว่ามันอาจจะดูเหมือน กึ่งเงานิดนึง แต่จริงๆมันใช้เป็น เงาก่อน ทาเงาก่อนแล้วค่อยทาด้านทับ คือเพื่อไม่ให้มันแห้งเกินไป แต่ถ้าเกิดอย่างนี้เดี๋ยว อันเนี้ยคือทาด้านอย่างเดียว มันก็จะประมาณเนี้ย เรามาดูข้างหน้า <laughs> นี่ไม้แผ่นเดียวกัน ก็คือ อันนี้ก็จะทาแบบหลายรอบนิดนึงนะคะ วันนี้จะมาพูดคุยแค่นี้ก่อน เดี๋ยวไว้มีโอกาส ยังจะมาพูดคุยเกี่ยวกับ เรื่องไม้ แต่ว่าเป็นไม้เก่านะ แต่ ก็ขอตัวว่าไม่ได้มีความรู้อะไรมากมาย จะพูดเฉพาะเท่าที่เรารู้เท่านั้นนะคะ อันไหนที่แบบใครต้องการความรู้อื่นเพิ่มเติมก็ ไปลอง search หาใน Google ดูแล้วกัน <laughs> โอเค วันนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ